ช้อปปิ้งค่ะ ช้อปปิ้งจากสวน เด็ดค่ะ เด็ดค่ะ นี่ เอามาจากสามลูกพอ ลูกนี้ อึ๊บ โอ้ย โอ้ย ต้องเดินระวังหน่อยนะคะ เพราะว่า อุ้ย เพราะว่ามันมี เรียก นี่ค่ะ ต้องเดินระวัง เพราะว่ามันมี อันนี้ค่ะ ตำแย ตำแยฝรั่ง โดนตัวแล้วมันจะปวดแสบปวดร้อนเหมือนโดนบุ้งขน แอปเปิลก็ได้นะ นี่ นี่ เด็ดสดๆ จากต้นเลยนะคะ ฝนตกใส่ เอ้า ลูกนี้เหรอลูก ไหน พี่ทองคำ โอ้ย โอ้ย เปียโน ไอ้ แล้วมันจะร่วงมา เอาไปกินดีๆ นี่ทำดีๆ ทำดีๆ แม่จะตีทองคำเด้อ แล้วมันจะมีความสุข เขามีความสุขที่ได้มาที่สวนนะคะ อุ้ย อันนู้นลูกใหญ่มันอยู่ทางนู้น อันนี้ก็เป็นสวนอีกที่นะคะ เป็นสวนอีกที่นะ มีพริกค่ะ มะเขือ อันนี้เป็นถั่วนะคะ ถั่ว อันนี้ก็พริกเหมือนกันค่ะ พริกเนี่ยยังไม่โตเลยค่ะ ยังไม่โตเลย ยังไม่ออกดอกเลย เอาลงดินช้ากว่าเพื่อน ก็จะได้กินช้ากว่าเพื่อนนะ สังเกตไหมว่าเจเจได้ซื้อเขากิน ฮะ พี่โฟรเช่ทำอะไรลูก พี่ดำ อยู่มุมนี้พี่ดำ เห็นไหม ได้เจเจได้ซื้อพริกเขากิน เพราะว่าอะไร เอาลงดินช้ากว่าเพื่อน เพราะว่าทางนี้เมืองออสตามันจะหนาวนะคะ อันนี้เป็นถั่วนะคะ ถั่ว ถั่วหมดเลยอะ เดี๋ยวเอามือบังกล้อง เป็นถั่วหมดเลยค่ะ เนี่ย แถวเนี้ย แถวนี้ทั้งแถบเลย อย่าง เป็นต้นถั่วหมดเลย ต้นถั่วหมดเลยนะคะ ถั่ว ถั่วลันเตาค่ะ ถั่วลันเตาผัดอร่อย เม็ดมันก็อร่อยนะคะ ทะลุมาทางนี้ก็เป็น โอ้ ผักเพิ่งลงดินค่ะ เพิ่งลงดิน ไหนมาดูซิมีให้เหลือไหม โอ้ เก็บสดๆ จากต้น โอ้ย แดดส่อง เดี๋ยวหมูหันมุมกล้องก่อน อึ๊บ มีเหลือให้กินไหมอะ <laughs> มันมีพอจะมีเหลือไหมอะ ไหนดูดิ มันก็พอมีบ้าง แต่ข้างบนมีเยอะอยู่ค่ะ ข้างบน ข้างบนนู้น อันนี้เป็นสวนด้านล่าง มาลองมาดูสวนด้านล่างก่อน พอจะเก็บได้ไหม เก็บลูกนี้ค่ะ เขียวๆ เอาไปกินกับพริกแจ่ว อ่ะ ตะกร้า โอ้ อ่ะ แย่งกันกินกับหมอกแมลงนะคะ เห็นไหม มีความสุขที่สุดเลยค่ะ เก็บสดๆ จากต้น ถ้าไม่เก็บก็กินไม่ทันนะคะ เพราะว่าอะไรมัน เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไม่เอาตาข่ายมาคลุมไว้ มันก็จะมีแมลงมากิน มีนกมากินนะคะ อันนี้ก็ปล่อยให้เขากินไป ส่วนเราก็กินอันที่มันยังเป็นสมบูรณ์อยู่ นู่นค่ะ ปกติแถวด้านล่างนี่ดกนะคะ แต่ว่า <laughs> เห็นไหมคะ เนี่ยจะดก แต่ว่าพอดีมันไม่มีคนมาดูแลนะคะ มันไม่มีคนมาดูแลก็เลยปล่อย ปล่อยไปก่อน ได้กินก็กิน ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะ เออ สวน อ่ะ เก็บให้หมด ไหนๆ ก็มาแล้ว เพราะว่าถ้าไม่เก็บตอนนี้ก็คงไม่ได้กินนะคะ ก็คงเป็นอาหารนก อาหารอะไรไป สวัสดีตอนเย็นค่ะเพื่อนๆ